แม่ลูกเขาเล่นกันนะแม่ลูกเขาเล่นกัน
แล้วก็ตีกัน ประจำคู่นี้ประจำเลย
อืม
เล่นเล่นแล้วก็ตีกันเพราะว่าเนี่ยโมโหเจ็บ
เล่นแล้วเดี๋ยวก็ตีกัน อืมใครบาดเจ็บ
ทั้งคู่แหละ
อืม
ตัวตัวลูกอะเก็บเล็บไม่ค่อยเป็นไอเนี่ย
นะนะนะ นะมีหยอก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 
อยากแต่งว่ะภาพมันธรรมชาติดี
ไม่ต้องแต่งหรอก
ส่งแม่งเลย
อืม อย่าตีกันนะเล่นคือเล่นนะ เล่นคือเล่นนะห้ามตีกันนะ
บ่กูว่าห้ามหรอก
ตีกันประจำ
อืม นั่นนั่น
นั่นนั่น
อำนวยผู้ใดถามว่าผู้ใดเป็นอย่างพะนะ
เอ เอหน่วยหลานในนงไง
อืม เอาเอาเอามึงกัดกันนะมึงมากัดนิ้วตีนกูนะกูหนีหัวโขกเลยนะ <laughs> มึงอย่านะ
อืม
มึงช่วยกูด้วยอีกรอบมึงช่วยกูด้วยมึงช่วยกูด้วยเออ
งัดกันอยู่สองคนแล้วเรื่องมึงงับตีนกูนี่ไม่ใช่นะเฮ้ย
เออ
มึงช่วยกูด้วยเออ
เออไอ้ช่วยช่วยได้แต่ไม่ใช่มางับตีนกันเว้ย
อันนี้พวกงูเลี้ยงอ่ะ
ไม่ใช่มี
กูไม่สนกูไม่สนกูนั่งหันหลังเข้ากำแพง
ก็ป่วย
เป็นอะไร
เป็นสิอะไรนี่
ไม่แข็งแรง
ไม่ต้องมาร่วมวงศาคณาญาติกับเขานั่นน่ะ
วันฟ้า
ยอมซะที่ไหนนั่นน่ะไล่ละไอ้ไล่ไล่ละ
ไปวันฟ้าออกข้างนอกไปลูกไปไป
ขวานฟ้า
วันฟ้า ฟ้าดอก
เห็นเหรอ
เห็นว่าแมวจ้องขาม
ดูดูจ้อง ดูจ้องมันจ้องเตรียมจะไล่ละ
มันมากูก็ตั้งชื่อมันเลยไอ้เนี่ยขวานฟ้าตาย
แมวมึงเห็นแมวบอนั่นเขาจ้องสิตีมึงนะมึงเห็นบอวันฟ้า
เข้าอาณาจักรเขาไม่ได้นะอยู่คนละอาณาจักร หนุน
เอ้ยบอกกันบอกกันฟ้าเป็นเรื่องอีกนะ
ขนาดขนาดเด็กๆมาเห็น
เขาหมักว่าแมนวะ
เด็กๆมาเห็นฉันเรียกไม้ขวานฟ้าเด็กมันยังตอบคำว่าหน้าดำเลย
เนี่ยกระดิกหางใส่แกแกแกก็นี่ ไป
ไปแล้วไอ้ขวานฟ้าไปแล้วมันเข้าอาณาจักรเขาไม่ได้อาณาจักรสามแม่ลูกเขาใครห้ามแตะอืมดู
สี
สี่ที่ไหนเห็นสามตัวเองอีกตัวหนึ่งไปไหน
แมม เออมาแมมไปไหน มาแมมเอ้ย มาแมม
แมมแมม มอมแมม
แมมเอ้ย
มอมแมม
ไหนแมมนี่แมมอยู่ไหนลูก หืม ไหน
เอา
อะไรนะครับผม
ขายของสิเร็ว
ทำแบมใช่ไหมครับนี่ไงแมมมาแล้วเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย
อ้าวมาแล้วนี่ไง
แมมแมมน่ารักจะตายใช่ไหมลูก
นั่นไงฝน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 เออฝนเอาเอาลุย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 ลูกลุยลุย
น่ารัก
กองมาใหม่กองมาใหม่จัดการเลย เออเอา ไอ้ลายนี้ไม่เคยเจอเว้ยเฮ้ย ลายอะไรของแกเนี่ยฮะ ลายไอ้ลายนี้สวยไอ้ตัวนี้สวย เนี่ยไอ้ตัวนี้ตาสวย เสือซีต้า ชีต้า ชีต้า อืม